เฒ่าลงทุกวันแล้วนะ ขอฝากบทเรียนนี้ถึงทุกๆคน เมื่ออายุ ห้าสิบ ปี จงใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุข หนึ่ง อยู่เงียบๆไม่วุ่นวายกับใคร มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะบางครั้งการได้อยู่เงียบๆคนเดียว มันอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของชีวิตเราก็ได้ จงทำตัวให้เป็นเหมือนอากาศ แม้ว่าไม่มีใครพูดถึงเรา แต่ทุกคนก็ยังใช้อากาศในการหายใจอยู่ การที่เราได้อยู่คนเดียว มันอาจจะทำให้เราได้คิดทบทวนถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้ ว่าเราขาดหายอะไรไปบ้าง หรือเรามีความสุขแบบไหนกันแน่นะ ชีวิตของเราที่เหลืออยู่ก็ทำให้มันดี และเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไป ใช้ชีวิตกับปัจจุบันของเราให้มีความสุขดีกว่า สอง อยู่กับตัวเองให้มีความสุขมากกว่าอยู่กับคนอื่น อายุเราก็ปูนนี้ต้องหัดมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อย่าลืมว่าไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไป แม้แต่ลูกหลานของเราเอง เขาก็ยังต้องออกไปมีครอบครัว มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เราจะไปคาดหวังความสุขจากคนอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจงมีความสุขกับสิ่งรอบตัว มีความสุขกับเรื่องง่ายๆ อย่าไปคิดอิจฉาหรือทวงบุญคุณใคร เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ ชีวิตของคนเรามันสั้นมาก อย่ามัวเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะมันจะทำให้ความสุขที่เรามี ความสุขที่เราควรได้ มันขาดหายไป สาม อย่ารั้งใครไว้ให้อยู่ในความสัมพันธ์ ใครจะอยู่ใครจะไปก็อย่าไปยื้อเขาไว้ จงปล่อยให้เขาเลือกทางเดินของเขาเอง เราเองก็ต้องหัดปล่อยวางและอยู่คนเดียวให้ได้ ใครจะรักหรือไม่รักเราก็สุดแล้วแต่เขา เพราะสุดท้ายทุกอย่างมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราไม่สามารถรั้งใครให้รู้สึกดีกับเราได้ตลอด แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการปล่อยวาง ปล่อยให้คนที่เราหวังดีกับเขาได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือก สี่ จงปลงให้เป็นเย็นให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดติดกับอะไรมากๆ เมื่อนั้นแหละความเจ็บปวด ความเศร้าทั้งหลาย ความผิดหวัง มันก็จะมาหาเราโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรายึดติดกับพวกสิ่งของภายนอก วัตถุต่างๆ เราเองก็จะเป็นทุกข์ ไม่มีวันอยู่กับมันได้ตลอด กลายเป็นว่าเราไม่มีความสุข เพราะอยากได้มันมาครอบครอง เรากลัวว่าของที่เราซื้อมานั้น มันอาจจะพังเสียหายหรือเปล่า หรือว่าถ้ามันตกเทรนด์ เราก็ต้องรีบซื้อให้ทันคนอื่น ต้องวุ่นวายหาเงินมาซื้อสิ่งของเหล่านั้น ลองถามตัวเองดูนะว่า สิ่งของเหล่านี้จริงๆแล้ว มันให้ความสุขหรือความทุกข์กับเรากันแน่ ฉะนั้นเราจงรู้ไว้นะว่า เราก็แก่แล้วควรปล่อยวางให้ได้ เพราะสุดท้ายคนเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไป เราไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้สักอย่าง และสุดท้ายอยากจะบอกว่าทุกอย่างในชีวิตมันมีจังหวะของมัน เราปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามจังหวะของชีวิตบ้างก็ได้ จงใช้ชีวิตแบบที่มันควรจะเป็น อย่าไปบังคับตัวเองว่าต้องเป็นแบบคนนั้นต้องเป็นแบบคนนี้ เพราะว่าเราก็คือเรา จะให้เราเป็นแบบคนอื่นมันคงเป็นไปไม่ได้ เราเองก็ควรจะมีความสุขในแบบของเรา